สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีได้มีโอกาสมาเที่ยว ต่างจังหวัดจ้าพี่น้องจังหวัดนี่ชื่อว่าเมือง Skövde ที่ลูกชายคนน้อยหวีอยู่จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ตอนนี้ยามเช้าประมาณ7 โมงเช้าจ้าพี่น้องหิมะตกหลายหลายหวีก็เลยออกมาย่างแบบกระทันหันย่านบ่ทันจ้าพี่น้องจ้าเสื้อกันหนาวก็บ่ได้ใส่หลายแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าสิย่างบ่โดนจ้าพี่น้องสิย่างไปตรงในเมืองพาพี่น้องไปชมเมืองจัก8 นาทีจ้าพี่น้องจ้าอย่าฟ้าวไปไสเด้อจ้า8 นาทีหนึ่งจ้ามาย่างเป็นหมู่หวีแล้วก็ชมเมืองชมหิมะตกสวยๆไปนำกันจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศ ก็หนาวอยู่จ้าแต่ก็บ่เป็นหยังย่างเร็วๆแล้วก็ บึดเดียวเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ชมเมือง Skövde เมืองใหม่มีโอกาสเพราะว่าหวีมาคืนเดียวจ้าพี่น้องจ้าอยู่กับลูกชายแล้วก็คุยกัน เดี๋ยวตอนสายๆของมื้อนี้ก็สิย่างกลับบ้านจ้าพี่น้องไปนำกันเด้อจ้าเดี๋ยวหวีจะให้พี่น้องเบิ่งทางในเมืองจ้าพี่น้องจ้า แต่ทางฝั่งทางนี้เป็นทางที่รถบัส ไปจ้าเดี๋ยวค่อยสิพาไปย่างเบิ่งทีหลังตอนนี้เข้าไปเบิ่งในเมืองก่อนเนาะจ้าเนาะไปนำกันจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งรถมากวาดขยะ แสดงว่าหิมะนี่ตกทั้งคืนเด้อจ้าพุ่นน่ะภูเขากองบักใหญ่หนึ่ง <coughs> อยู่บ้านเมืองหวีเห็นแต่ภูเขาหินภูเขาอีหลีมาอยู่นี่เห็น ภูเขาหิมะจ้าพี่น้องจ้า อู้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ ไปเบิ่งเมือง โอ้ เปลี่ยนเส้นทาง เบิ่งไฟ โอ้ เบิ่งร้านค้าต่างๆตอนนี้7 โมงเช้าร้านค้ายังบ่เปิดส่วนมากร้านค้าเพิ่นสิเปิด10 โมงจ้ะพี่น้องแต่ว่า ยามเช้าแบบนี้หวีอยากให้พี่น้องเบิ่ง ไฟแสงสีที่เพิ่นตกแต่งตามหน้าร้านค้าในช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ เอาออก เป็นต้นไม้แบบนี้จ้ะพี่น้องอู้ อุ้ยขาวๆ แล้วก็ไฟ เพราะว่าแถวบ้านหวีมันเมืองน้อยๆอะจ้ะพี่น้องมันสิบ่มีไฟแบบนี้ ได้มีโอกาสแล้วก็ต้องมาย่างเลาะ พาพี่น้องชม ในเมืองว่าซั่นกะสิ มาบ่ฮอดโอ๊ยป๊าดหิมะหม้องนี้เพิ่นบ่ทันได้กวาด ถนนเส้นที่หวี <laughs> ให้เบิ่งเมื่อกี้เพิ่นกวาดแล้ว ยิ่งตกหลายยิ่งสวยโอ้ยเบิ่งตรงนี้จ้ะพี่น้องงามๆนี่ หวีก็ช่างกล้ามากอยู่กลางถนนเลยเนี่ยแต่ว่าถือว่ายามมื้อเช้า รถบ่ทันได้มาแล่น เดี๋ยวหวีสิย่างอ้อมจ้ะพี่น้องจ๋า ย่างอ้อม ย่างอ้อมเมืองก่อนอู้ยลมแฮงๆเด้นี่จ้า ว้าว ลมแฮงๆย่างอ้อมหม้องนี้แล้ว เดี๋ยวสายจักหน่อยหวีสิพาไปชมทาง สถานีรถบัสจ้ะพี่น้อง หลีกรถจ้า โอ้ต้นไม้สวยมาก ตกแต่งได้สวย มันต้องข้ามรถ ต้องข้ามถนนไป รถเมล์มาพอดี โอ้ หวีสิพาพี่น้องไป อีกทางหนึ่งจ้ะพี่น้องสิได้เห็นหลายๆมุม โอ้โห นี่แหละเนาะเส้นทาง ปูด้วยหิมะ <laughs> เส้นทางบ่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบแต่ว่าเส้นทางปูด้วยหิมะจ้ะพี่น้องจ๋า หนาวแล้ว <laughs> ย่างกลับก่อน กะพอดีอะเนาะจ้ะ เดินกลับเดินกลับ ไปทางนี้เมื่อกี้ไปแล้วทางนั้น ได้เห็นร้านค้าต่างๆ Shopping the Window จ้าพี่น้องจ้านี่ร้านขายแว่น โอ้ สวยมาก ตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้า เสียดายมามื้อเดียว โอ้ เบิ่งร้าน ตกแต่งร้านด้วย บรรยากาศคริสต์มาส โอ้ ร้านนี้สวย โอ้ พู้น บ้านเมืองงามอีหลีเนาะจ้า เบิ่งตรงนั้น รถมาอีกละ ลม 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 ลมพร้อมจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มื่นหนาว โอ้โห พายุ สวยมาก ย่างกลับแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> เดินกลับเส้นทางใหม่มืดๆ เพราะว่าถ้ามืดก็ยิ่งจะสวย ถ้ามีไฟเนาะจ้ะเนาะ หวีสิฟ้าวย่างออกไป ตรงนี้ โอ้ ว้าว ได้ชมเมืองนำ ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า เมืองนี่หวีก็สิย่างกลับให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงกลาง โอ้โห ทางที่หวีย่างไปเมื่อกี้จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว หวีขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาย่างชมบรรยากาศหิมะตกหลายๆ บรรยากาศหนาวๆ นำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ตอนนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว หรือว่าหนาวแล้ว ทนบ่ไหวแล้ว ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้หวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนสิจากกันไป หวีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อจ้าพี่น้อง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บาย